โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะกลับมาพบผมอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะเรามากับเกมดอกไม้ไฟค่าย pg นะครับกับทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทของเราเป็นฝากแรกเปิดยูทใหม่เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามีสูตรมาฝากนะครับ bet ห้า กดเทอร์โบและ auto ทีละสิบครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะกับ auto bet ห้าทีละสิบครั้งนะครับจัดไปครับเพื่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะอุ้ยลงแล้วเรียบร้อยเข้า scatter นะฮะโอ้โหลงไวจัดๆนะเพื่อนๆนะโอ้โห แค่ไม่กี่ทีเท่านั้นนะครับเรียบร้อยลงไปแล้วนะเพื่อนๆนะฮะมา feature เด็ดจัดๆนะฮะตัวนี้ คนจะสงสัยกันนะฮะว่าทำไมพี่ฝากแรกทำไมไม่ฝากเอ่อลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์อย่างเงี้ยสมมติฝากร้อยหนึ่งสองร้อยอย่างเงี้ยพอดีว่าสูตรของผมนะฮะกับตัวของผมนะผมจะชอบเล่นแบบว่าอ่า แบบลงท้ายด้วยแปด เก้าหรืออะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยเป็นแบบว่าเลขศูนย์เท่าไหร่นะครับเวลาผมฝากแรกแต่ละครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสูตรแล้วก็เป็นเคสของผมนะแต่ว่าเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูได้นะครับเพื่อนๆนะอย่างเพื่อนๆลองอ่าถ้าเพื่อนๆมีทุนหรือว่าฝากแรกไงก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็เอาสูตรของผมอะไปปรับใช้ดูได้นะครับเพื่อนๆนะครับมา โอ้เข้า scatter แล้วไม่ลงจริงๆนะไปเดี๋ยวเราไปหมุนกันอีกสิบหมุนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ นะฮะไป auto อย่าลืมนะครับ auto ทีละสิบหมุนเราเปิดเทอร์โบไปนะเราเปิดเทอร์โบไปนะครับเพื่อนๆนะสวย ประทัดโอ้ยประทัดไม่ลงตัวนี้นะครับถ้ามันเข้า free game นะครับและเข้ารายจ่ายของมันนะตัว วาย ตรงกลางเนี่ยมันจะไหลลงมาเรื่อยๆแล้วแตกแบบหนักๆเลยคิวสวย อุ้ยได้ประทัด สวยจัด ตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่มา สวย ประทัดแถวหนึ่งมาไหมเพื่อนโอ้ยไม่ลง มาไปอีกสิบหมุนครับ ลองเอาสูตรนะฮะคลิปของผมไปปรับใช้ดูได้นะครับเพื่อนๆนะครับการันตีนะครับแต่ว่าแนะนำนะฮะจะต้องเป็นยูสใหม่เท่านั้นนะครับเรียบร้อยเข้าแล้วต้องเป็นยูสใหม่เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ สวย ผมจะทำคลิปแบบว่าเปิดยูทใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่าที่ที่ผมได้เล่นนะครับว่ายูทใหม่มันแตกจริงๆนะเพื่อนๆนะยูทใหม่มันแตกหนักจริงๆสวย โอ้ย ผมเคยทำคลิปแบบฝากสี่เก้าก็มีนะครับสี่เก้า เก้าสิบเก้าแบบน้อยๆอย่างเงี้ยเยอะมากครับเพื่อนๆลองไปดูคลิปของผมได้แล้วลองเอาสูตรผมไปปรับใช้แล้วลองไปเล่นดูได้นะครับการันตีแน่ๆนะครับการแตกอุ้ยแต่เนี่ยเข้า free game สองรอบแต่ไม่จ่ายสวยเคโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห ได้มาแค่นี้เหรอเนี่ย โอเคนะฮะจบไปที่ห้าสิบเอ็ดบาทโอ้โหสองไม้เข้าแบบติดๆขออีกหน่อยแล้วกันเพื่อน สวยมา ประทัดแถวสอง วายน่าจะมาอยู่ชักช่องสามหน่อยนะสนุกเลยมา ไปต่อเพื่อน สวย เค ช็อตนี้มา อุ้ยเสียดายคิวเห็นเลือบๆ สวยอุ้ย scatter เข้าทีจัดนะเพื่อนโอ้โหยูทใหม่ scatter เข้าทีจะจัดผมบอกเลย แตกไม่แตกว่ากันอีกเรื่องนะครับแต่เข้าบ่อยมากผมบอกเลยนะครับยูทใหม่พลังยูทใหม่ของเรานะครับสวยคิวสาม โอ้โหไม่ลง แจ่มแมว วายมาแต่มันไม่ได้ใช้ แม่งน่าจะอยู่แถวแถวสอง สวยมาดูนะฮะ combo ของมันนะครับสวยจัดได้มาที่สามสิบหกบาท เรียบร้อยมาที่หกสิบบาทนะครับ bet ห้าของเรานะโอ้โหนะเพื่อนๆนะครับเข้าแล้วก็แตกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหสวยจัดจัดหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทสะสมไปก่อนเพื่อน ไปเหลืออีกเจ็ดหมุนนะ สวยเนี่ยถ้าฟีเจอร์ Y มาแล้วมีตัวเข้านะครับผมบอกเลยการันตีการแตกแน่ๆแล้วถ้าเพื่อนๆ bet สูงกว่านี้นะโอ้โหผมบอกเลยนะครับแตกหนักมาก สวย โอ้ย อย่าว่าเพื่อน ลุ้นวายลงมา โอ้ เริ่มว่าว โอเค ถือว่าก็กำไรแล้วนะฮะสองร้อยสามบาทเดี๋ยวเราไปกันอีกหน่อยนะฮะเพื่อนๆนะ โอเคมา โอ้ย ไปอีกสิบหมุนเพื่อน สวยโอเค โอเคช็อตนี้มาได้ประทัดต่ออุ้ยแปดสิบแปดเรียบร้อยโอ้โหนะฮะบอกแล้วนะฮะแตกนอกก็ได้แตกในก็ดีนะจ๊ะ โอ้โห สวยจัดจัด มาแต่ว่ามันจะนิ่งๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเล่นเกมพวกนี้นะสวย โอเคแต่นอกมีอีก หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับรางวัลก้อนโตไปเพื่อน สวยโอ้โหลงอีกแล้วนะครับทั้งหมดหมุนหมุนลงอีกแล้ว โอ้โหลงทีจัดนะครับเนี่ยผมเล่นมาห้าทีลง scatter ครั้งที่สี่แล้วนะครับ โอ้ครั้งนี้ต้องให้แล้วเพื่อนลงทีจะจัด สวย ประทัดเออมา โอ้ยเสียดาย โอเควายล็อกแบบนี้นะครับ โอ้โหลุ้นตัวลงเพื่อน โอ้ยถ้าวายสองแถวนี้บันเทิงเลยนะเนี่ยสวยเอมา โอ้ ว้าวรัวๆจัด ดูดิ น่าเกลียดจัด โอ้ย น่าเกลียดมาก เข้าถี่นะครับ แต่ว่าไม่จ่ายนะ ได้มาที่ ยี่สิบเอ็ด บาท เดี๋ยวเราไปอีกอีกนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้กำไรดีสักเท่าไหร่ สวย โอ้โห มาแตกนอก ช็อตนี้ได้อีกหกสิบบาท โอ้โห มาแตกนอกเฉยๆ ไม่แตกในไม่ไม่เข้าอ่ะ เข้า scatter ไม่ลงนะครับ เอ้ย เข้า scatter ไม่แตก แต่มาแตกนอกจัดไปที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท super mega ไป โอ้โห ยูทใหม่ของเรานี่ใช้ได้จริงๆนะเพื่อนๆ โอ้โห สวยจัดจัดผมฝากสูตรไว้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปแล้วก็ลองทำตามสูตรผมดูนะครับ ผมจะพยายามหาสูตรมาให้เพื่อนๆได้รับชมและได้เล่นนะครับ สวย ลงอีกปะ ถ้าลงอีกนี่คือแม่งฟุกจัดเลยนะนะ คือเหมือนล็อกยูทเลยนะ ถ้าลงอีกอะ โอ้โห พลังยูทใหม่ของเรานี่มันได้เรื่องจริงๆนะ โอเค สวยจัด โอเค มาวายเชื่อมแบบนี้มีตัวลงหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วอีกห้าบาท โอ้ย อุ้ย scatter อีกตัวหนึ่งโอ้ย ไม่ลงไป อีกสิบหมุนเพื่อน ขออีกนิดนึงนะครับ ยังไม่จุใจเท่าไหร่ สวย อ่า เริ่มนิ่งนะ คิวสามเพื่อน เจ สอง ไม่ลง ไป อีกสิบหมุนนะ โอ้โห เริ่มแบบว่า เริ่มแบบไม่กระเตื้องเท่าไหร่แล้วนะ สวยครับ เออ มา หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังใช้ได้อยู่ ทำเป็นเล่น แต่ว่ามันนานหน่อยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท สวยจัด scatter ไม่หวัง หวังแตกนอกเอานะฮะ โอ้โห เสียดาย K ว่ะ หางลิบลิบ คิว สาม เพื่อน เค สอง ไอ้ เค หนึ่ง ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เรียบร้อย โอ้ย นึกว่าจะไม่เข้าเว้ย มา ส่งท้ายหน่อยเพื่อน เพราะว่าลาย ลายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ผมว่า เอากำไรอีกสักนิดนึง สวย โอ้โห ช็อตนี้สวยจัด วายล็อกตรงกลางด้วยนะครับ วายล็อกตรงกลางด้วย ลุ้นตัวลงอย่างเดียวนะครับ แถวหนึ่งแถวสองมีตัวจ่ายไหมเรียบร้อยได้ยี่สิบสองบาท อู้ยขอตัวแพงหน่อยดิ สวย โอ้ย แม่เจ้า โอเค <laughs> ลายแบบว่าไม่สวยเลย อุ้ยไอ้ ลงอีกแล้วกะจะเลิกแล้วนะครับ โอ้ยลงอีกแล้ว เฮียนี่เข้า scatter บ่อยมากนะครับ เกมนี้นะครับ โอ้ยลงอีกแล้ว สวยจัด มาพอเลยนะครับ แตกไม่แตกเอาแค่นี้พอ เรียบร้อยเจมาช็อตนี้ได้สามสิบบาท โอ้ย โอ้โห พอเลยนะครับ ผมเอาไม้นี้เข้า scatter ครั้งนี้สุดท้ายแล้วนะครับ จะได้ไม่ได้ผมพอเลย เพราะว่าลายมันแบบเข้า scatter บ่อยมากเนี่ย เห็นป่ะเพื่อนๆ มันไม่จ่ายนะครับเพื่อนๆ มันจ่ายให้เราแค่เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเกมกันต่อแล้วกันนะฮะ โอ้โห ไม่เข้าแบบนี้ต้องเปลี่ยนเกมแล้ว โอเคนะครับ ผม อุ้ย นึกว่าจะเข้าอีกว่ะ โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเกมหน้าดีกว่านะครับ เกมนี้ไม่ไหวจริงๆนะ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ หนึ่งพัน บาท ในภายใน สิบ นาทีก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า